วันนี้ก็มาพบกับผมPiwPiwอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการอัพวิดีโอ ให้เป็น HD นะฮะ เราคัดสรรมาอย่างดีช่อง 7 บอกงี้นะฮะ ก็โปรแกรมที่จะใช้ในตอนนี้ก็คือ Corel Studio Pro X5 นะฮะ ก็คือจะอัพวิดีโอวิธีการ ทำอะไรสอนอะไรเยอะแยะนะฮะ ก็หลังจากเลือกวิดีโอแล้ว ก็มาที่รูปฟิล์มนะ รูปฟิล์ม HDV นะครับ มาที่ตรงนี้ ก็มาเลือกที่ตรงนี้นะ HDV 720p -25p นะ ก็ตรงนี้จะเป็น HD นะ เลือกไป เซฟไปไหนดีล่ะ เดสก์ท็อปเลย โอเค เซฟไปหน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นก็เอาไปลง YouTube นะ ก็จะมีภาพที่ คมชัดมากเลยนะ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย